จ้ะสวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูจ้ะต้มกระดูกหมูใส่ หน่วยบกมะละกอจ้ะนี่ คือบักหุ่งนี่ล่ะจ้ะ ใส่พริกไทยจ้ะ หอมผักชีจ้ะ เทียม ขนอหมูจ้ะนี่เราต้มกระดูกหมูเราก็ต้องใส่ขนอหมูเด้อจ้ะ จ้ะ นี่คือกระดูกหมูเด้อจ้ะนี่สิใส่ต้มก่อนจ้ะนี่ จ้ะใส่เกลือจักหน่อยจ้ะ นี่ก็รสดีจ้ะ นี่บอกมะละกอ บอกมะละกอนี่ก็มีประโยชน์ด้วยจ้ะ ไปต้ม กิน ต้มจืดนี่เฮ็ดให้สลายไขมันจ้ะ ร่างกายของเรา สิตัดเป็นท่อนๆจ้ะ ปาดแล้วเอาไปล้างอีกจ้ะ เอาก็สินำไปล้างอีกก่อนจ้ะ เป็นบักหุ่งเหิมมันสิแซ่บเด้อจ้ะออกหวานๆจักหน่อยจ้ะบ่ต้องใส่น้ำตาลจ้ะจ้ะนี่ก็ตักฟองมันออกเด้อจ้ะนี่ น้ำมันสิออกมาจากกระดูกหมูตักออกหมดจ้ะ จ้ะนี่ก็ใส่บักหุ่งจ้ะนี่ จ้านี่ก็สุกแล้วจ้านี่ แกงบักหุ่งแกงละห้อง ละห้องเด้อจ้านี่ต้มใส่กระดูกหมู เอาละจะเอาจรุจ้ะ น้ำมันจะเป็นสีจั่งซี้เพราะว่าบักหุ่งมันสุกจ้ะ มันสิออกหวานหวานบ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อจ้านี่ จ้ะใส่ผงนัวก่อนจ้ะนี่ ใส่ผงนัว จ้ะเครื่องก็บ่มีหลายดอกจ้ะใส่แต่ผักชีจีนก็คือแล้วจ้ะ จ้ะต้มจืดบักหุ่งก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามครัวบ้านโนนได้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ